สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 คำทำนายจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับฟังกันในคลิปได้เลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ถือว่าเป็นเดือนส่งท้ายปีที่มีความเคลื่อนไหวของดวงดาวสำคัญหลายดวงเลยค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสใหม่ๆ เกิดความท้าทายในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านความสัมพันธ์ การเงิน และการงาน ในเดือนธันวาคม ถือเป็นเดือนแห่งการเปิดทาง และจะฟื้นตัวทางพลังใจ คิดอะไรออกง่าย และมีแรงริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ดาวหลายดวงนะคะจะส่งผลกระทบโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวศุกร์ ดาวอังคาร และดาวพระอาทิตย์ จะโคจรเข้ามาเล็งดวงชะตาชาวมิถุน ตั้งแต่กลางเดือนไปจนถึงปลายเดือน ทำให้เรื่องราวต่างๆนะคะ ช่วงนี้จะเข้ามาถาโถม ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย ซึ่งอาจจะเป็นทั้งโอกาสที่จะสร้างจุดเปลี่ยนและพัฒนาชีวิต ถ้าหากคุณมีสติและมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จยังมาทับลัคนา ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม 2568 จนถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2569 ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีนะคะ เป็นดาวการงานและดาวคู่ครอง จะโคจรย้อนกลับมาทับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุน ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าองค์เกณฑ์ และนับเป็นโอกาสสุดท้ายในรอบ 12 ปี ที่จะช่วยเปิดประตูความสำเร็จและปัญญา ส่วนดาวพระพุธนะคะ ก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ จะทำให้มีไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสารเจรจาก็จะคล่องตัว มีความแม่นยำ ส่วนในช่วงต้นเดือนนะคะ คุณอาจจะต้องลงไปจัดการกับปัญหาที่เกี่ยวกับลูกหลาน บริวาร หรือเกี่ยวกับการสอบแข่งขันอะไรบางอย่าง ช่วงที่คุณจะต้องระวังมากหน่อยนะคะ จะเป็นช่วงวันที่ 16 ถึง 22 ธันวาคม ช่วงนี้คุณอาจจะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ และลดการขัดแย้งกับเพื่อนฝูง และตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 26 ธันวาคม ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวคุณเอง จะตกเรือนอริ ดังนั้นช่วงนี้คุณควรระวังคำพูด การสื่อสาร และปัญหาเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน หรือการทะเลาะกับญาติพี่น้องค่ะ ดังนั้นคำแนะนำนะคะในเดือนนี้คุณควรที่จะแยกเรื่องความรักการเงินและการงานออกจากกัน อย่าเอาทุกปัญหามาผสมปนเปกันไปหมดนะคะ เพราะจะทำให้คุณตัดสินใจพลาดได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินเดือนนี้นะคะ ถือว่าเป็นเดือนของการเงินที่ชาวมิถุนจะกลับมาฟื้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่ามีเกณฑ์ที่จะมีรายได้หลักและมีโอกาสใหม่ๆ ซึ่งก่อนวันที่ 23 ธันวาคม ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวคู่ครองและการงาน ยังคงอยู่ในช่องการเงินได้ตำแหน่งมหาอุด จึงมีเกณฑ์ที่จะได้เงินโดยตรงจากคู่ครอง หรือหุ้นส่วน คู่ครองหรือหุ้นส่วนของคุณนะคะ อาจจะนำช่องทางทางธุรกิจหรือการเงินที่ดีเข้ามาให้ และนอกจากนี้ท่านยังมีโอกาสที่จะมีงานที่มีมูลค่าสูง และได้ผลตอบแทนที่ดีค่ะ นอกจากนี้คุณยังมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้มาจากช่องทางอื่นๆด้วยค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะช่วยให้คุณได้เงินจากความสามารถเฉพาะตัวหรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อน เงินตกเบิก เงินค้างชำระ หรือเงินที่รอคอยในช่วงกลางถึงปลายเดือนสำหรับผู้ที่อยู่ในสายงานเทรดหรือการลงทุน หลังจากวันที่ 22 ธันวาคม คุณมีโอกาสที่จะลุ้นเงินก้อนใหญ่ ธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายออนไลน์นะคะ จะค่อนข้างที่จะมียอดขายที่ดีขึ้น มีลูกค้าใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังต้องระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย เช่นคุณอาจจะเสียไปกับค่าเดินทาง ค่าอุปกรณ์ หรือเกี่ยวกับสุขภาพ ส่วนในเรื่องโชคลาภนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณจะมีโชคลาภแบบแปลกๆ หรือไม่คาดฝันค่ะ เช่น โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือได้มาจากคู่ครอง เนื่องจากดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในภพโชคลาภตลอดทั้งเดือน ทำให้คุณมีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลใจให้เกิดความสำเร็จ และทำให้ฝันแม่น หลังวันที่ 6 ธันวาคมนะคะ โชคลาภจะได้มาง่ายขึ้นค่ะ เพราะดาวโชคลาภย้ายจากเรือนอริ และอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภมาจากคู่ครอง หุ้นส่วน หรือว่าคนรัก ก่อนวันที่ 6 ธันวาคม ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะได้โชคลาภมาจากการแข่งขัน การต่อสู้ การสอบ หรือการประมูล อย่างไรก็ตามในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนฝูง หรือที่เรียกว่าเพื่อนขัดลาภ และหลังจากวันที่ 22 ธันวาคม ลูกน้องบริวารจะมีส่วนช่วยให้คุณเกิดลาภผลและความสำเร็จได้ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ โชคลาภนะคะยังมาในรูปแบบของการพูดการเจรจา ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ในเดือนธันวาคมของชาวมิถุนจะชัดเจนขึ้นมากค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่ครองค่อนข้างที่จะมีศักยภาพโดดเด่นดี และสามารถที่จะนำพาช่องทางการเงิน หรือว่ามีโอกาสทางธุรกิจนำมาให้คุณ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม ดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคู่ครองจะย้ายเข้ามาทับลัคนา ดังนั้นคู่ครองของคุณนะคะจะเข้ามาใส่ใจ take care ดูแล และให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น ใครที่มีคู่อยู่ไกลนะคะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเจอกัน ส่วนปลายเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม ดาวประจำตัวจะโคจรไปอยู่ในภพคู่ครอง ทำให้ต่างฝ่ายต่างก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันอย่างดีค่ะ มีข้อควรระวังช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 ธันวาคม ช่วงนี้ต้องระวังความขัดแย้งกับคู่ครองนะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหามาจากเพื่อนฝูงค่ะ ส่วนคนโสดนะคะเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์จับใจค่ะและมีโอกาสที่จะได้พบรักหรือพูดคุยกับคนใหม่ๆหรือคนที่คุณไม่คาดคิดหรืออาจจะได้พบเจอจากเรื่องงานหรือว่าพบกันทางออนไลน์ค่ะ คนที่เข้ามานะคะจะดูมีความจริงจังค่ะ เนื่องจากว่าดาวพระพฤหัสบดีนะคะทับลัคก็เป็นสัญญาณนะคะที่จะได้เจอคู่บารมีคู่บุญ ซึ่งทำให้จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนตลอดรอดฝั่งแต่ก็ยังไงก็ต้องระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาชอบหรือเข้ามาจีบด้วยเช่นกันค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะก่อนวันที่ 23 ธันวาคมดาวการงานยังอยู่ในภพการเงินซึ่งจะทำให้คุณได้งานที่มีมูลค่าสูงและให้ผลตอบแทนที่ดีงานที่ต้องใช้ไอเดียการสื่อสารความคิดสร้างสรรค์การเจรจาหรือการพูดจาจะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ นอกจากนี้คุณยังมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะดาวพระอาทิตย์จะให้พลังดังนั้นทำให้ชาวมิถุนนะคะได้แสดงศักยภาพมากขึ้นโดยเฉพาะงานที่จะต้องนำเสนอค่ะจะทำให้คุณมีชื่อเสียงหรือคุณอาจจะได้เป็นผู้นำทีม ช่วงปลายเดือนนะคะอาจจะมีคนมาทาบทามงานให้กับคุณให้ไปทำอะไรแทนคนอื่นหรือไปดำรงตำแหน่งแทนคนอื่นหรืออาจจะเป็นช่วงนี้นะคะคุณจะต้องไปรับจ้างเข้าเวรแทน ในช่วงปลายปีนะคะก่อนวันที่ 22 ธันวาคมยังไงช่วงนี้นะคะคุณจะต้องระวังศักยภาพของลูกน้องและบริวารที่อ่อนกำลังลงแต่หลังจากนั้นนะคะลูกน้องก็จะกลับมามีศักยภาพที่ดีและมีส่วนช่วยให้คุณประสบความสำเร็จค่ะคุณนอกจากนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าย้ายงานได้ย้ายงานใหม่ที่ตรงกับความสามารถของคุณเดือนนี้จึงเหมาะนะคะกับคนที่คิดจะย้ายงานค่ะอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าดาวพระอังคารจะช่วยให้เกิดความสำเร็จเร็วแต่ก็ต้องระวังความใจร้อนและการใช้คำพูดด้วยอารมณ์คุณควรจะโฟกัสที่งานที่จะต้องคิดหรือว่าต้องพูดต้องเจรจาเพราะงานประเภทนี้นะคะจะโดดเด่นมากค่ะ สรุปแล้วนะคะในเดือนธันวาคมสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะถือเป็นเดือนที่ดวงดีแบบชัดเจนค่ะเพราะได้รับอิทธิพลจากดวงดาวสำคัญหลายดวงที่ส่งเสริมให้เกิดองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์และเกณฑ์พิเศษเช่นโชคเทวฤทธิ์เป็นช่วงที่พลังดวงดาวเปิดให้ท่านสามารถที่จะจัดระเบียบชีวิตและก้าวไปข้างหน้าอย่างมีทิศทาง เนื่องจากดาวพฤหัสบดีดาวการงานและคู่ครองทับลัคนาตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมนำมาซึ่งโอกาสในการสร้างฐานะชีวิตความเป็นอยู่และความสำเร็จที่มั่นคงยาวไปถึงพฤษภาคมปีหน้าค่ะ ด้านการเงินนะคะการเงินของคุณค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากมีเงินก้อนเข้ามาจากงานที่มีมูลค่าสูงและมีรายได้มาจากคู่ครองหรือหุ้นส่วนที่โดดเด่น ส่วนในด้านโชคลาภนะคะ มีโชคลาภที่มีมาจากการแข่งขันหรือการต่อสู้ และโชคลาภจากคู่ครองจะเห็นเด่นชัดมากค่ะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือการรู้จังหวะในการลงมือทำและการใช้สติปัญญาในการจัดการปัญหาที่ถาโถมเข้ามา โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน เดือนนี้เปรียบเสมือนการเข้าเส้นชัยที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นก่อนจะพบรางวัลใหญ่ เพราะถึงแม้โชคลาภจะมาถึงตัว แต่ก็มักจะมาจากการฝ่าฟันอุปสรรค การต่อสู้ หรือการแข่งขันกันมาก่อน ดังนั้นความขยัน การไม่ย่อท้อ เมื่อเจออุปสรรค จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของชาวมิถุนในเดือนนี้ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงแค่นี้นะคะคำทำนายนะคะเป็นคำทำนายอย่างกว้างๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคล หากคุณต้องการตัดสินใจในเรื่องสำคัญๆยังต้องขึ้นกับพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ แนะนำให้ดูดวงส่วนบุคคลค่ะ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ซึ่งจะรับจัดทัวร์รับจัดโรงแรม รถรับส่ง และจองออกรอบกอล์ฟทั้งในประเทศและต่างประเทศ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อมากับทางรายการได้ค่ะ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ